ครับ สำหรับวันนี้ก็มีคลิปเพิ่มเติม ฝากเป็นข้อพิจารณาเกี่ยวกับ ฟุตบอล ซึ่งช่วงนี้ก็มีฟุตบอลเอเชียนเกม และก็ฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกนะครับ ในความที่ แต่ละลีก มีตัวผู้เล่นและมีประสบการณ์ต่างกันนะครับ ก็เพื่อนๆที่จะเล่นก็ ให้พิจารณานะครับ ระหว่างลีก อาเซียนคือใน โซนซีเกมบ้านเรานะครับ พบกับลีกของทางญี่ปุ่นหรือทางเกาหลีใต้นะครับ มันจะเป็นบอลที่ ตามหลังกันอยู่ประมาณสักครึ่งก้าวถึงหนึ่งก้าวนะครับ ก็ฝากพิจารณานะครับ อย่างเช่น บอลมาเลเซีย บอลไทยนะครับ เจอกับทีมทางญี่ปุ่นทางเกาหลีใต้นะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะ เสร็จไปทางเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีหลายคู่นะครับ รวมทั้งบอลเอเชียนเกมด้วยนะครับ คู่ระหว่าง ญี่ปุ่นกับฮ่องกงนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าจะต่อมากต่อน้อยนะครับ แต่จริงๆก็ต้องเสร็จเอาง่ายๆและเสร็จญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ส่วนเกาหลีใต้เนี่ย ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณานะครับ เพราะว่าตั้งแต่เปิด การแข่งขันเอเชียนเกมมาเนี่ย เท่าที่เติงศักดิ์สังเกตเนี่ย ส่วนใหญ่ ยิงกันเยอะครับบอลคู่นี้สกอร์สูงทั้งนั้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาครับ ช่วงนี้จะเตะประมาณสัก5 โมงเย็นนะครับ ถึงไม่เกิน1 ทุ่มนะครับ ระหว่างนี้ก็รอดูเลยนะครับ ใครว่างๆก็มาเชียร์ไปพร้อมๆกัน ครับ สวัสดีครับ